เพื่อนๆเคยเจอปัญหาแบบนี้บ้างไหมครับ ซื้อรถยนต์มือสองเมื่อกลับไปถึงบ้านแล้วตรวจสอบดู ปรากฏว่ารถที่ท่านซื้อไปเคยชนหนักมา เคยพลิกคว่ำมา น้ำท่วมมา เมื่อไปใช้งานจริง ๆ ปรากฏว่าขับไปซ่อมไป ปัญหานี้จะหมดไป ถ้าเพื่อนๆมาซื้อรถที่ตี๋รถสวย รถมือสอง เพราะอะไรล่ะครับ เพราะเฮียตีเคยมีประสบการณ์แบบเพื่อนๆมาก่อน เดี๋ยวเฮียตีจะเล่าให้ฟังนะครับ ตอนสมัยเฮียตีเป็นหนุ่มๆ อายุประมาณ 22 ปี เฮียตีเคยไปทำปั๊มน้ำมันเล็กๆ อยู่ที่ตำบลเขาชนกัน อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ ธุรกิจการค้าการขายก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เฮียตีจึงปรึกษากับเตี่ยนะฮะว่าเตี่ยเราแบบนี้กันดีไหมครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อรถยนต์มือสองมาคันหนึ่งเพื่อที่จะมาเอาบรรทุกน้ำมันบรรจุถัง 200 ลิตร แล้วเอาไปขายตามชนบท เพื่อจะเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวของเรา เมื่อเตี่ยเห็นดีแล้ว เราจึงไปออกรถยนต์มือสองกันนะฮะได้รถยนต์มือสองมาคันหนึ่งความคิดที่ว่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมามันกลับตรงกันข้ามกันหมดเลยครับเพราะรถที่เราได้มาต้องขับไปซ่อมไป เพราะเราไม่มีความรู้เกี่ยวกับรถยนต์มือสองเลย แล้วเราก็ถามช่างว่าเอ๊ะทำไมช่างซ่อมไม่รู้จักจบสักทีช่างก็เลยบอกเราว่าเอ้าก็รถที่เฮียซื้อไปอ่ะมันเคยโดนชนมามันเสียศูนย์แล้วซ่อมยังไงก็ซ่อมได้ไม่เหมือนเดิมก็รถที่เฮียซื้อไปอ่ะมันเคยโดนชนมามันเสียศูนย์แล้วซ่อมยังไงก็ซ่อมได้ไม่เหมือนเดิม เฮียตีเคยประสบการณ์แบบนี้มาก่อนเฮียตีเลยเข้าใจหัวอกของคนที่ซื้อรถยนต์มือสองดีเฮียตีก็เอาเหตุการณ์ต่างๆมารวบรวมมาประมวลเพื่อนๆครับพอเฮียตีได้มีโอกาสมาทำธุรกิจซื้อขายรถยนต์มือสองเฮียตีจึงเข้าใจหัวอกของเพื่อนๆที่ต้องการรถยนต์มือสองดีว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างเฮียตีจะไม่ให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเฮียตีเกิดขึ้นกับเพื่อนๆอย่างแน่นอนอย่างเช่นรถยนต์ที่เฮียตีไปซื้อมาเคยพลิกคว่ำมาเคยชนหนักมาเฮียตีก็จะอุดตรงนั้นโดยการเอาบริษัทกลางคือบริษัท ตรวจสอบกันทั้งหมดกี่จุดครับ
344 จุดครับ
ตรวจสอบกัน 344 จุดนะฮะ
ครับผม
คุณลูกค้าฟังดีๆนะครับตรวจกันละเอียดถี่ยิบเลยแล้วถ้าเกิดคุณลูกค้าของตี๋รถสวยเอารถที่ออกโดยการตรวจของกู Inspection ไปแล้วเกิดไปตรวจสอบภายหลังว่ารถเคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือไม่ไม่แท้ทางกู
ครับ ครับ
Inspection จะรับผิดชอบอะไรบ้างครับ
โดยการซื้อคืนครับผม 100% ครับ
โอเคนะฮะอันนี้ได้ยินปากจากผู้บริหารแล้วนะครับนะฮะว่ารับซื้อคืน
ครับ
100% เลยส่วนเรื่องเครื่องยนต์ระบบเกียร์ระบบเบรกกล่อง ECU ล่ะเพื่อนก็ไม่ต้องกังวลเฮียตีเคยประสบการณ์ตรงนี้มาเฮียตีให้ช่างไปซ่อมช่างก็ซ่อมไม่จบซึ่งเฮียก็ไม่รู้ว่าที่ช่างซ่อมไม่จบนั้นน่ะเป็นเพราะฝีมือช่างหรือเป็นเพราะอะไรกันแน่เฮียตีจึงรับประกันซ่อมศูนย์กันไปเลยครับเพื่อนเพื่อความสบายใจ ของเพื่อนๆ
นะครับลูกค้าบางท่านอาจจะงงว่าเครื่องยนต์รับผิดชอบไปยังไง เรานึกง่ายๆนะครับ ถ้าเราเปิดฝากระโปรงเครื่องยนต์ออกมา ทุกท่านจะพอเปิดฝากระโปรงจะเห็นตัวเครื่องยนต์ใช่ไหมครับ เห็นเครื่องยนต์ต่างๆ จะเห็นกระทั่งหม้อน้ำนะครับ เห็นพัดลมไฟฟ้า เห็นไดชาร์จไดสตาร์ทนะครับ เห็นคอยจุดระเบิด เห็นพวกเกี่ยวกับพวก air flow พวกกล่องต่างๆ ที่เราพูดถึงเรารับผิดชอบให้ทั้งหมดเลยครับ
รับผิดชอบทั้งหมด
ถูกต้องครับ
ฝาหม้อน้ำอ่ะ
รับผิดชอบด้วยครับ
ฝาหม้อน้ำรับผิดชอบ
ใช่แม้แต่หม้อพักน้ำสำรองยังรับผิดชอบเลยครับ
โอ้โหเยี่ยมเลยทั้งโชว์รูมตี๋รถสวยนี่เอาเข้าซ่อมที่ไหนนะ
ที่ศูนย์บริการได้ทั่ว
ที่ศูนย์บริการรถคันนั้นเลย
ใช่ครับ ใช่ซื้อโตโยต้าเข้าศูนย์โตโยต้าเลยครับ
โอ้โหเยี่ยมมากเลยครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือว่าถ้าเพื่อนๆขับรถไปเกิดยางแตกน้ำมันหมดฮะเราก็มีศูนย์บริการให้เพื่อนๆโทรไปเลยนะครับไปที่ call center เลยก็จะมีพนักงานไปเปลี่ยนยาง หรือเอาน้ำมันไปเติมให้กับเพื่อนๆอีกข้อหนึ่งคือว่าในขณะที่รถเพื่อนๆเสียในระหว่างอายุรับประกัน เราก็จะมีเงินชดเชยให้ สาเหตุตรงนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะเวลาเฮียตีเอารถเข้าไปซ่อมเฮียตีก็กังวลว่าเอ๊ะเราจะมีเงินส่งค่างวดหรือเปล่าปัญหาเรื่องการส่งค่างวดก็จะหมดไปแล้วการจองและจัดไฟแนนซ์เพื่อนๆก็สามารถมาจองและจัดไฟแนนซ์ได้ฟรีไม่ต้องใช้เงินมาทดลองเครดิตกันเพราะตอนที่เฮียตีไปซื้อเฮียตีก็กังวลเหมือนกันนะเพราะเฮียตีต้องไปจองเขา 5,000 บาทเฮียตีก็กังวลว่าเอ๊ะถ้ามันไม่ผ่านแล้วเขาจะคืนเงินจองให้เราหรือเปล่าเฮียตีก็เลยประมวลเหตุการณ์ทั้งหมดที่เฮียตีเคยประสบเกิดขึ้นเพื่อไม่ให้เพื่อนๆต้องเจอแบบเฮียตีเราจะมาสรุปกันเลยนะครับถ้ามาซื้อรถที่โชว์รูมตี๋รถสวยแล้วเพื่อนๆจะได้การรับประกันอะไรบ้างการรับประกันของเฮียตีนี้ระบุในสัญญาซื้อขายชัดเจนเลยนะครับ ข้อ 1 รับซื้อคืน 100% ถ้ารถที่เพื่อนๆซื้อไปตรวจสอบเจอภายหลังว่าเคยพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมแม้กระทั่งไม่แท้ข้อ 2 เรารับประกันเครื่องยนต์ระบบเกียร์ระบบช่วงล่างกล่อง ECU 2 ปีหรือ 20,000 โลกันไปเลยครับฟรีทั้งค่าแรงและค่าอะไหล่ข้อ 3 มีบริการฟรีฉุกเฉิน 1 ปีเต็มๆข้อ 4 ถ้ารถที่เพื่อนๆซื้อไปเกิดเสียในอายุรับประกันเรามีเงินชดเชยให้ข้อ 5 จองและจัดไฟแนนซ์ฟรีครับไม่ต้องเสียตังค์มาทดลองเครดิตกันได้เลยเพื่อนๆฟังดูแล้วเป็นไงครับอุ่นใจไหมครับมาดูกันครับว่าคุณลูกค้าที่เคยออกรถกับตี๋รถสวยไปแล้วเขาประทับใจอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ
ออกรถที่โชว์รูมตี๋รถสวยไปแล้วทั้งหมดกี่คันพี่4 คันวันนี้นะคะ
คันนี้คันที่เท่าไหร่ละคะ
คันที่3นะ
คันที่3แล้ว
สำหรับคันนี้เนี่ยพี่อุไรซื้อเป็นคันที่2แล้วใช่ไหม
มาส่งมอบเป็นคันที่2แล้วนะคะของเราคันนี้เป็นคันที่2ถูกไหมคะ
ใช่จ้ะ
พี่บีเป็นลูกค้าเก่าจากตี๋รถสวย
ออกคันแรกอยู่ฝั่งนู้นคูดมาสด้า2มาฟอร์ดแล้วก็มาล่าสุดคันนี้
ก็เป็นคันที่4
คันที่4ครับ
มั่นใจอะไรถึงได้มาตัดสินใจที่จะซื้อที่นี่อย่างเดียวเลย
ก็ไปที่อื่นแล้วไม่ก็ ที่นี่ประทับใจกว่าประกันแบบจริงจัง
ทำไมซื้อซ้ำเยอะขนาดนี้คะพี่
ก็รถเขาการันตีรับผิดชอบทุกอย่างแล้วก็เรื่อง service ดีมากครับแล้วก็ตามลูกค้าดีมากประสานงานตลอด
คันแรกซื้อรถอะไรไปคะ Honda
CRV
ออกไปกี่ปีแล้ว
ได้เกือบจะ2 ปีแล้วค่ะ
เกือบจะ2 ปีแล้วใช่ไหม
เพราะอะไรถึงตัดสินใจว่าแบบเราต้องมาซื้อซ้ำที่โชว์รูมตี๋ย์รถสวยคะ
คือตัวคุณแม่เองก็บอกด้วยค่ะว่าทั้งเรื่องบริการทั้งหลังการขายแล้วก็ทางหน้างานก็คือดีมากค่ะคุณแม่ประทับใจก็เลยบอกว่าให้เรามาซื้อที่นี่ดีกว่าเพราะว่าเขาดูแลหลังการขายดีค่ะ
เพราะอะไรถึงแบบต้องกลับมาซื้ออีกคันนึงเพราะอะไรถึงต้องเป็นโชว์รูมตี๋ย์รถสวยคะ
ประทับใจคนขาย
ขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้มาออกอีกหนึ่งคันนี้มั่นใจอะไรที่ตี๋ย์รถสวย
มันมั่นใจครับคือถ้ารถออกจากเต็นท์ส่วนใหญ่เข้าศูนย์ไปเขาจะแบบอิดออดเรื่องการรับประกันแต่ที่นี่ออกไปแล้วคือเข้าศูนย์ไหนก็ได้ที่เป็นตรงยี่ห้อของเขาก็คือมั่นใจแล้วก็บอกง่ายๆว่าที่เนี่ยออกรถแล้วไม่ผิดหวัง
เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่ได้ฟังรีวิวจากหลายๆท่านกันไปแล้วคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของรถสวยๆแบบนี้ได้ไม่ยากเลยครับและหากใครกำลังมองหารถรุ่นไหนอยู่อยากเป็นเจ้าของรถวันนี้หรืออยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมพิมพ์คำว่าสนใจมาใต้โพสต์นี้เลยครับเรายินดีให้คำปรึกษาฟรี